สวัสดีค่ะ พบกับครัวเจเจไลฟ์สไตล์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวเจเจไลฟ์สไตล์จะพามาทำเมนู คอหมู แกงคั่วคอหมูหน่อไม้หวานนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เอาหมูลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นคอหมูย่างนะคะ ก็จะทำการรวนหรือคั่วให้น้ำมันมันออกนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ตั้งไฟเบาๆนิดนึงนะคะ รวนให้น้ำมันมันออกค่ะ ก็รวนไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำการเอา ใบมะกรูดนะคะลงไป ใบมะกรูดนะคะ เพื่อเพิ่ม ความหอมนะคะ อันนี้ ครัวเจเจไลฟ์สไตล์คิดเองนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงนะคะ วันนี้ใส่พริกแกง เครื่องแกงใต้สูตรคุณยายนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ เข้มข้นนะคะ ตักไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ มันจะเผ็ด ใส่เท่านี้พอนะคะ เพราะว่า ครัวเจเจไลฟ์สไตล์ไม่กินเผ็ดนะคะ แล้วก็ คั่วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเราก็จะใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดๆนะคะ เป็นหน่อไม้หวานที่ปลูก ริมรั้วนะคะ ที่บ้านสวนริมเขาเจเจจูเนียร์นะคะ นี่ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คั่วให้เข้ากัน คั่วไปเลยจ้ะ จะมีรสดีกับน้ำตาลนะคะ ตักรสดีลงไปนะคะ ช้อนเล็กนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลสัก ตักใส่ช้อนนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ คั่วเลยค่ะ คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมโชยมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการ ใส่ นมจืดนะคะ 100% นะคะ ใส่ลงไปแทนการใส่กะทินะคะ แล้วก็คน ก็ พักไว้นะคะ <coughs> ระหว่างพักก็จะไปเก็บใบ โหระพานะคะ เพื่อมาการปรุงไปชมกันค่ะ
เก็บโหระพานะคะ นี่นะคะ คือกระถางที่เราเสียบไว้นะคะ จะเป็นใบโหระพาที่ใช้บ่อยกิ่งก้านนี่นะคะจะติดทำการเด็ดเลยค่ะ เก็บใบโหระพานะคะ เด็ดเลยนะคะ นี่จ้าปลูกเองจ้ะ
คิดว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็ ทำการใส่ ใบโหระพาเลยค่ะ ที่เราไปเก็บมานะคะ แล้วก็ปิดเลยจ้ะ นี่ค่ะ หอมฉุนเลยนะคะ ก็ทำการตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ใจเนี่ยก็ขอให้ศาลอาจจะเมตตาให้เราอยากให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อ
แกงคั่วคอหมู หน่อไม้หวานจ้า บายครัวเจเจไลฟ์สไตล์นะคะ ฝากกดติดตามติชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ